สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อาคารที่ทำการศาลฎีกา ถนนราชดำเนินใน บนเกาะรัตนโกสินทร์ ที่นี่คือโถงกลางด้านทิศเหนือของอาคาร เป็นที่ประดิษฐานบุษบก ซึ่งเคยเป็นยอดปราสาทยุติธรรม หรือว่ายอดสูงสุดของอาคารศาลสถิตยุติธรรม สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ รวมทั้งแผ่นศิลาฤกษ์ของอาคารที่ทำการศาลฎีกา และแผ่นศิลาจำหลักพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลฎีกาหลังปัจจุบันนี้ค่ะ โถงแห่งนี้เป็นสถานที่ตั้งศาลฎีกานิทรรศน์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการศูนย์การเรียนรู้ทางกฎหมายและกระบวนการทางศาลณศาลฎีกาเปิดต้อนรับประชาชนผู้ที่สนใจให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาลฎีกาค่ะ ศาลฎีกานิทรรศน์มุ่งหมายให้ผู้ชมทุกช่วงวัยสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ตามความสนใจผ่านสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยมีความหลากหลายมีเนื้อหาครอบคลุมถึงประวัติโดยสังเขปของการพิจารณาอรรถคดีของไทยอำนาจหน้าที่และกระบวนการทำงานของศาลฎีกา รวมไปถึงประวัติของอาคารที่ทำการแห่งนี้บนผืนที่ดินที่มีความสำคัญมายาวนานรวมทั้งพิธีเปิดอาคารที่ทำการศาลฎีกาซึ่งเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ต้องบันทึกไว้ เนื้อหาส่วนแรกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อศาลฎีกาโดยการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลฎีกาแห่งนี้เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ภาพบรรยากาศในพิธีถูกเล่าผ่านตู้จัดแสดงที่มีการผสมผสานเทคโนโลยีพีระมิด 3D โฮโลแกรม และยังมีตู้จัดแสดงวัตถุสิ่งของสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับพิธีเอาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ส่วนจัดแสดงต่อมาภาพวาดและประติมากรรมนูนต่ำบนผนังทั้งสองด้าน หากว่ามองผิวเผินอาจจะคิดว่านี่คืองานทัศนศิลป์ประดับอาคารที่พบเห็นกันอยู่ทั่วไป แต่ว่าจริงๆแล้ว ภาพวาดและประติมากรรมนูนต่ำเหล่านี้ยังทำหน้าที่ในการถ่ายทอดเนื้อหา ความเป็นมาที่เกี่ยวกับอาคารที่ทำการศาลฎีกาแห่งนี้ ด้วยเทคโนโลยี Augmented Reality หรือ AR นั่นเองค่ะ ด้วยการติดตั้งแอปพลิเคชัน Supreme Court Thailand ศาลฎีกา ซึ่งดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ Android และ iOS ก็จะทำให้โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือแท็บเล็ตของแต่ละท่าน สามารถรับชมเนื้อหาที่ซ่อนอยู่ในทัศนศิลป์แต่ละชิ้นได้ค่ะ เปิดแอปพลิเคชันแล้วแตะที่ปุ่ม Start AR กดยินยอมให้แอปพลิเคชันเข้าถึงกล้องถ่ายรูปของอุปกรณ์ในมือท่าน ใช้กล้องส่องไปยังภาพที่ท่านสนใจแอปพลิเคชันจะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับรูปภาพนั้นให้ท่านได้รับชมโดยอัตโนมัติ ในบางทัศนศิลป์จะมีการประมวลภาพให้ท่านกดรับชมเพิ่มเติมด้วยค่ะ เทคโนโลยี AR ที่ใช้ในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ ยังสามารถนำมาสแกนยอดปราสาทยุติธรรมที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงจุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นอย่าลืมหาโอกาสในการที่จะมาเยี่ยมชมศาลฎีกานิทรรศน์ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเมื่อทุกท่านสแกนแล้วจะได้พบกับอะไรค่ะ หน้าจอบนแท่นเหล่านี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของสื่อการเรียนรู้ภายในศาลฎีกานิทรรศน์แห่งนี้ค่ะ นี่เป็นสื่อ Interactive Touch Screen ที่ผู้เยี่ยมชมสามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัสที่บริเวณหน้าจอ เพื่อรับชมข้อมูลที่สนใจได้ค่ะ ณ ศูนย์แห่งนี้มีจอ Interactive Touch Screen ติดตั้งทั้งหมด 4 แท่น 4 เนื้อหาแตกต่างกันไป ดังนี้ค่ะ แท่นที่ 1 จากพระบรมราชวินิจฉัย บอกเล่าวิวัฒนาการการพิจารณาคดีของไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน แท่นที่ 2 คลี่คลายอรรถคดี เป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของศาลฎีกา โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการจัดทำคำพิพากษาศาลฎีกา รวมถึงที่มาและความสำคัญของการประชุมใหญ่ศาลฎีกา แท่นที่ 3 เสาหลักของประชา เนื้อหาของหน้าจอนี้จะกล่าวถึงหน้าที่อื่นๆตามกฎหมายของศาลฎีกา แท่นที่ 4 ทิศทางจากอดีตสู่ปัจจุบัน ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับนโยบายของประธานศาลฎีกาในแต่ละยุค ซึ่งจะมีการพัฒนาตามสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป เนื้อหาใน Interactive Touchscreen ทั้ง 4 แท่นนี้นะคะ สามารถรับชมได้ทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ นอกเหนือจากการนำเสนอเนื้อหาเป็นส่วนๆ อย่างที่ดิฉันได้เล่าไปแล้วนะคะ ยังมีเนื้อหาในภาพรวม ซึ่งนำเสนอบนผนังประตูขนาดใหญ่ที่เห็นอยู่นี้ค่ะ
แต่คำวินิจฉัยชี้ขาดของพระมหากษัตริย์นั้น ยังถือเป็นข้อยุติของคดีความ ครั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
นี่เป็นวีดิทัศน์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวครอบคลุมเนื้อหา
ในปีพุทธศักราช 2417 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้ง
ของศาลฎีกานิทรรศน์ในภาพรวม นำเสนอผ่านเทคนิค Projection Mapping สู่ผู้ชมจำนวนมากได้ในเวลาเดียวกันค่ะ
กรมตรวจฎีกา ขึ้นตรงต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ศาลฎีกานิทรรศน์ตั้งอยู่ที่โถงทางด้านทิศเหนือของอาคารที่ทำการศาลฎีกา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการศูนย์การเรียนรู้ทางกฎหมาย และกระบวนการทางศาล ณ ศาลฎีกาค่ะ ศาลฎีกามุ่งมั่นที่จะลดช่องว่างระหว่างศาลยุติธรรมกับประชาชน และสร้างความเชื่อมั่นว่าศาลยุติธรรมจะให้บริการภายใต้หลักการแห่งความบริสุทธิ์ยุติธรรม ด้วยการมอบความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน ผ่านศาลฎีกานิทรรศน์แห่งนี้ ท่านผู้ที่สนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้ค่ะ มาเยี่ยมเยียนศาลฎีกากันนะคะ บุคลากรศาลฎีกายินดีต้อนรับทุกท่านเสมอค่ะ